ที่สุดของความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโรคประจำตัว ผมถามคนไข้มาตลอด สิบสาม ปีที่ผมเป็นหมอก่อนที่ผมจะลาออกมาให้ความรู้แบบนี้นะผมพบว่าคนไข้ส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าที่เขาเป็นโรคประจำตัวเพราะว่าเขาอายุมากขึ้น แต่จริงๆแล้วอายุเป็นเพียงปัจจัยเสี่ยงข้อหนึ่งเท่านั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าคุณออกกำลังกายไม่ค่อยสม่ำเสมอ นอนพักผ่อนไม่เพียงพอ ทานข้าวแป้งน้ำตาล มื้อเย็นเยอะเกินความจำเป็น จนกระทั่งกลายเป็นไขมันสะสมที่ช่องท้องมันก็จะกระตุ้นให้เกิดโรคต่างๆ ถ้าคุณมีความเครียด แล้วความเครียดสะสมเหล่านั้นอาจจะกระตุ้นให้คุณเป็นโรคไทรอยด์ เป็นโรคต่อมหมวกไตร้า เป็นโรคอ้วนลงพุง เป็นโรคหิวบ่อย เป็นโรคกระเพาะ เป็นโรคกรดไหลย้อน เป็นโรคนอนไม่หลับ เป็นโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ คุณเห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วอายุเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่อาจจะทำให้คุณเกิดโรคได้ ผมอ่ะเป็นคนที่เคยมีโรคประจำตัวมาก่อน คือเคยเป็นคนน้ำหนัก แปดสิบห้า กิโล น้ำตาลสูง ความดันสูง ไขมันสูง เป็นไขมันพอกตับ เป็นพังผืดที่ตับ เป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อน เป็นเข่าเสื่อมข้างซ้าย ผมพบว่าตอนนี้ผมหายแล้ว แต่เรื่องหายเนี่ยมันเริ่มจากการที่ผมไปศึกษาดูก่อนว่าเฮ้ย ใช่ เราเรียนมา เราเป็นหมอ เรามีความรู้ว่าคนไข้ส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กินยาตลอดชีวิต เอ้า แล้วไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันไม่กินยาเนี่ย ทำไมมันหายได้ ผมก็ไป search ดูไปหาดูว่าโอ๊ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีการรักษาโรคบางโรค ผมใช้คำว่าบางโรคนะครับ โรคบางอย่างเนี่ยเช่นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ โรคหลอดเลือดสมองตีบอาจจะต้องกินยาตลอดชีวิต โรคแพ้ภูมิตัวเองอาจจะต้องกินยาตลอดชีวิต แต่มันมีโรคบางอย่างที่รักษาหายได้อย่างเช่น ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง เบาหวาน มันสามารถรักษาได้ โรคกระเพาะกรดไหลย้อนมันสามารถรักษาได้อย่างน้อยก็ลดยาได้ละกันนะดังนั้นในเมื่อเรารู้ว่ามันมีโอกาสปุ๊บเราก็ไปเจาะหาอีกว่าผมก็ search ใน Google ดู ผมก็ search ใน อเมซอน ดอท คอม ดู ผมก็ search หาในงานวิจัยต่างๆว่าเฮ้ยมันมีใครบ้างที่เคยหยุดยาความดัน หยุดยาเบาหวาน หยุดยาไขมันนะครับ คนที่ไม่ต้องปวดเข่าจากเข่าเสื่อมต่อชีวิต พอผมหาเจอปุ๊บผมรวมมันเป็นองค์ความรู้แล้วก็ใส่เข้าไว้ในคอร์สออนไลน์ต่างๆ รวมถึงใน YouTube ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team ด้วย เพราะว่าผมได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ผมเคยเข้าใจผิดคิดว่ามันไม่มีวิธีการ ไม่ใช่ไม่มีวิธีการครับ ขีดเส้นใต้แหละ ผมแค่ไม่รู้เท่านั้น ดังนั้นใครก็ตามนะที่มีโรคประจำตัวแล้วอยากหยุดยาหรือลดยาตัวเองผมแนะนำให้กินยาไปก่อนลำดับแรกเลย แล้วค่อยๆหาความรู้ว่าเฮ้ยมันมีความรู้ตรงไหนบ้างที่ฉันสามารถเอามาปรับใช้กับตัวเองได้นะครับ ส่วนใครก็ตามนะอยากดูคอร์สออนไลน์ผมก็พิมพ์ตัว C กับตัว F แล้วก็สอบถามทีมงานผมได้ว่าผมมีคอร์สออนไลน์ที่เกี่ยวกับโรคเรื้อรังอะไรบ้างนะครับ ดูเป็นตัวอย่างไว้ก่อน แล้วคุณก็ไปหาโหเยอะแยะความรู้ฟรีเยอะแยะครับ ส่วนคอร์สออนไลน์เนี่ยจะเหมาะกับคนที่ คิดว่าอยากจะตั้งใจเรียนและอยากลงทุนกับชีวิตก็พิมพ์ ซี เอฟ แล้วก็สอบถามกับทีมงานผมได้ รักทุกคนนะ ผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยโรคประจำตัวเนี่ยมันมีโอกาสหยุดยาได้ และคุณที่ฟังผมอยู่คือคนที่อยากหยุดยาอยู่แล้ว ไม่งั้นคุณไม่นั่งฟังคลิปนี้จบหรอก รักทุกคนนะครับ แล้วเจอความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ เสมอนะครับใน YouTube Facebook ที่ชื่อว่าหมอทีม Doctor Team และ TikTok ที่ชื่อว่าหมอทีมทีวี รักทุกคน สวัสดีครับ